ใบไม้ร่วง ทุกวัน แต่ต้นไม้ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ คนเราก็เหมือนกันครับ ปัญหาเกิดขึ้นทุกวัน ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปให้ได้ ไม่ว่าจะปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็ก มันอยู่ที่กระบวนความคิด ของเจ้าของปัญหา ไม่ได้เกี่ยวกับความร่ำรวยไม่ได้เกี่ยวกับความยากจน ไม่ได้เกี่ยวกับความใหญ่โตไม่ได้เกี่ยวกับความต่ำต้อย เพราะฉะนั้น ต้อง ตั้งสติดีๆแล้วก็แก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ชีวิตของคนเราจริงๆแล้วมันง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลย แต่เราทำให้ชีวิตมัน สลับซับซ้อนยุ่งยากกันไปเอง มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเขาเป็นคนพิการ นะครับ เป็นโปลิโอ คือเป็นง่อยมาตั้งแต่เด็กนะครับ ขารีบใช้การไม่ได้ แต่แขน ยังแข็งแรงอยู่ ชีวิตของเขานะครับวันวันหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขาก็มีหน้าที่ หาข้าวหาปลา ให้แม่กิน ซึ่งแม่ก็อายุ 80 วิธีการของเขาก็คือตื่นเช้าขึ้นมานะครับ เขาก็จะกระดึบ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 ไปที่ห้องครัว แล้วก็ ไปหุงข้าว หุงข้าวเสร็จ ก็มาทอดปลาทู วิธีทอดปลาทูของเขาก็คือเป็น กระทะไฟฟ้านะครับเอาน้ำมันใส่ แล้วก็เอาปลาทูใส่ แล้วค่อยเปิด ไฟ เพื่อให้น้ำมันเดือด จากนั้น พอปลาทูสุกแล้ว ก็เอาปลาทูออกมา ทำไม วิธีการไม่เหมือนเรานะครับถ้าพวกเราทอดปลาทูก็จะ ใส่น้ำมันแล้วก็เปิด ไฟแล้วก็ให้น้ำมันร้อนแล้วก็จะปลาทูใส่ไปแต่เขาไม่นะครับเขาเอาปลาทูใส่ไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเพราะว่า ถ้า น้ำมันร้อนมันจะกระเด็นมันจะ กระเด็นใส่ตัวเขา เขาก็เลยทำวิธีนี้หลังจากนั้นเขาก็มาแกะปลาทู นะครับเอาก้างออกแล้วก็คลุกข้าว แล้วก็เอาข้าวใส่จาน กับปลาทูแล้วก็ถือไปแล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบไปหาแม่เขา แล้วก็ ป้อนข้าวให้แม่เขากินนะครับ ระยะทางนะครับระหว่าง เขาเอาช้อนตักข้าวแล้วก็เดินทาง ขึ้นมาถึงปากแม่ แต่ละคำแต่ละคำมันจะใช้เวลามากกว่า คนปกติที่ป้อนข้าวแม่หรือคนปกติที่กินข้าวเอง ทำอย่างนี้3 มื้อครับ ทำไมไม่มีพี่น้องมีครับ แต่ปรากฏว่าเขาอาสา ที่จะทำให้แม่เอง เพื่อแบ่งเบาภาระ พี่น้องครับ เพื่อนผมคนนี้เขาทำงานนะครับ ตกเย็นเขาก็จะกระดึบกระดึบกระดึบลงมาจากบ้าน แล้วเขาจะมีรถโยกคันหนึ่งเขาก็แขนเขาแข็งแรงมากเขาก็ดันตัวขึ้นไปบนรถโยกแล้วก็โยก โยกโยกจากบ้านนะครับไปถึงที่เขาทำงานคือที่ขายของนะครับอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นตรงข้ามกับเซ็นทรัลพิษณุโลก ประมาณ 2-3 กิโลแล้วเขาก็จะมีลูกโป่ง แล้วก็มี ที่เป่าใช้บีบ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 ลูกโป่งแล้วก็แขวนไว้ขายลูกละ5 บาท คนก็ไปซื้อ คนที่ซื้อก็ไม่ได้อยากได้ลูกโป่งนะครับก็อยากจะช่วย ให้ตังค์เขา 3-4 ทุ่มเขาก็จะกลับบ้านกระดึบกระดึบกระดึบมาอีก 2-3 กิโล เพื่อที่จะกลับบ้านชีวิตประจำวันเขาเป็นแบบนี้ จริงๆนะครับแล้วเขาก็มีความสุขตอนนี้เขาก็อายุ60แล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ในการดำเนินชีวิต ที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็เพราะว่า เราซะอีกครับที่มีร่างกาย แข็งแรง มีครบ32แล้วเวลาเราเกิดปัญหาเราจะบ่นร้องแรกแหกกระเชอ ชีวิตรันทด ทำไม นะครับ ไปบ่นมากๆนะครับไม่ใช่คนรอบข้างเขาจะเห็นใจหรอกนะครับ คนรอบข้างเขาจะสมเพช เพราะฉะนั้นเราตั้งสติดีๆ นะครับแล้วก็ พยายาม หาทางแก้ไขปัญหา ในแต่ละเรื่องในแต่ละวันให้มันผ่านพ้นไปได้ ถ้าเกิดมีปัญหาเยอะๆนะครับก็ลองเดินไปแถวๆบ้าน ถ้ามีต้นไม้ใหญ่นะครับ ไป ทำจิตใจให้ สงบนะครับแล้วก็มองไปที่ต้นไม้ แล้วค่อยๆดู ใบ มันจะหล่นมาทีละใบทีละใบทีละใบ นะครับสักพักหนึ่ง เพื่อจะย้อนกลับมา ว่า ใบไม้ หล่น ทุกวันต้นไม้ยังมีชีวิตอยู่ได้ แล้วเราล่ะ ปัญหาเกิดทุกวันจริงชีวิตเราก็ต้อง อยู่ได้และดำเนินต่อไป ให้ได้ นะครับ จากกริชทอล์คครับผมกริชพลเดชวิสัย